เพื่อนๆวันนี้เราพามาดูปั้มชักครับ ครับ เป็นปั๊มมาตรฐานของชาวบ้านบ้านๆนะครับ ชาวเกษตรกรก็ไม่ต่ำกว่า50 ปีแน่นอนครับครับ เจ้าสัวร่ำรวยกันไปหลายคนแล้วครับทำปั๊มชักขายครับ เริ่มตั้งแต่ คนรับซื้อของเก่ารับซื้อเศษเหล็กมาหลอมลงหลอมเอามาทำ นะครับแล้วก็มาส่งต่อมาประกอบนะครับก็กินกันเป็นทอดๆก็เป็นระบบเศรษฐกิจพอเพียงดีนะครับ ครับผมทีนี้เรามาดูก็ข้างในเป็นยังไงนี่น้ำออกงั้นตรงข้ามนี่เป็นน้ำเข้าตอนนี้ชักจะชักอย่างนี้ครับชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกนะครับก็คือจะมีลูกสูบดันนะฮะดันน้ำดันน้ำดันน้ำมันมีที่ดันน้ำอย่างเดียวนะครับดันแล้วก็ดูดแล้วก็ดันแล้วก็ดูดแล้วก็ดันดูดดันดูดดัน ปึ๊บเข้ามาฟับเปิดมาเลยครับ จะมี ครับผมเนี่ยครับ ก็จะเป็นสองห้องสองห้อง ห้องเมื่อกี้นี่ห้องทางเข้าอยู่นี่นี่ทางเข้านี่ทางเข้านี่ทางออกนี่ทางออกนี่ทางเข้าครับนี่ทางเข้านี่ทางเข้าน้ำจะเข้ามาทางนี้ ครับน้ำเข้าน้ำเข้าตรงนี้ปึ๊บน้ำถูกดูดเข้ามาถูกดูด ถูกดูด จาก ตัวนี้ครับ จุ๊บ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 เห็นไหมครับ จุ๊บจุ๊บ ครับผม ครับผม จากสปริงครับจากไดอะแฟม ครับเนี่ยถูกดูดดูดน้ำก็เข้าไปน้ำเข้ามาน้ำจะเข้ามาเต็มตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปเต็มก้นมันจะมีก้นด้วยให้ดูก้นเนี่ยครับครับผม ถูกดูดเข้ามาเสร็จปุ๊บถูกดันดันออกมา ดันออกมาครับปุ๊บนี่ครับดันออกมา ป๊าบป๊าบป๊าบน้ำออกมาแล้วครับตอนนี้น้ำออก มาอยู่ที่ห้องนี้แล้วแล้วก็ดันออกนะครับจังหวะมีแค่นี้ครับน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ดันเป็นไดอะแฟมครับส่วนมากเวลาเสียก็จะเสียกันที่บริเวณตรงนี้ครับ ครับผม ก็แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก ทีนี้มาดูข้างในครับ ข้างในเป็นปลอกสแตนเลสครับ แล้วก็จะมี ปลอกสแตนเลส ปลอกสแตนเลสนะนี่ออกก่อนปลอกสแตนเลสครับ นี่ปั๊มชักอะไรให้หมุนหมุนครับ ปึ๊บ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  แล้วถอด เจ้าตัวนี้ออกมาดูเลยครับ ตื่นดูกันข้างในครับข้างในมีอะไรมั่ง ก็ จะเป็นยางนะครับเป็นยางก็ถ้าเกิดใครเคย ถอดกระบอกสูบของ ที่สูบลม รถจักรยานนะครับก็เป็นตัวเดียวกันละครับคล้ายๆกันเป็นยางครับเป็นยาง ตัวนี้ครับเป็นยาง ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับทีนี้ ทีนี้มาดูที่เจ้ามูเล่ ใหญ่ มูเล่ใหญ่ ครับผม ตัวนี้มูเล่ใหญ่ข้างในจะมีอะไรครับ เปิดดูครับปึ๊บ เห็นไหมเอ่ยไม่เห็นมันมืดเอาไหม เราถอดออกมาเลย ปึ๊บกันเตน นี่ครับเห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะครับ ครับภายในของเขาก็จะเป็นข้อเหวี่ยงครับผมก็เหมือนในรถยนต์ทั่วไปเลยครับเป็นข้อเหวี่ยง ครับเป็นข้อเหวี่ยง ครับ ก็จะมีลูกปืน นะครับเวลาเราใส่น้ำมันก็ น้ำมันเครื่องลงไปก็ให้มันท่วม ให้มันอยู่ในระดับนี้นะครับอยู่ในระดับนี้ฮะให้มันท่วมถ้าล้นออกมามันก็จะล้นกรอบ ครับผม ครับผมก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้ให้ดูแลก็คือแค่ให้ดูแล ไม่ให้น้ำมันมันขาด ครับ ก็ พวก ข้อเหวี่ยงต่างๆพวกนี้มันจะอึดจะทนอยู่แล้วนะครับเวลาเสีย ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเป็น10 ปีเลยครับรอบของเขาแค่400รอบนะครับ500รอบอย่าให้เกิน600รอบครับใช้งานได้เป็น10 ปีครับบางคนเพื่อนบางคนก็ไปซื้อร้านของเก่าที่สนิมขึ้นเขอะมาเลยครับ ครับราคา200 300 400 500เอามาเปลี่ยนแค่เจ้าชุดนี้ครับ ก็ใช้งานได้แล้วครับฮะหรือจะเปลี่ยนไอ้ตรงไส้ยางอีกนิดหน่อยครับผมชุดเปลี่ยนก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็200 300นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็ ทีนี้ เรามาดูบางรุ่นเราจะสังเกตดูหัวสูงกับหัวต่ำ เนี่ยครับ หัวสูงกับหัวต่ำ ครับหัวสูงครับหัวต่ำ มีความแตกต่างกันนี่เห็นไหมฮะ ต่างกันเกือบนิ้วอะครับ ครับผมน้ำจะไปค้างอยู่ในกระโหลก นะครับแล้วยุบตัวเพื่อดันออกแล้วก็ดึงเข้ามาสะสมแล้วก็ดันออกปริมาณน้ำยิ่งเยอะก็จะทำให้มัน ส่งไปได้ไกลขึ้น นะครับ ไกลขึ้นแรงขึ้นก็ตามหลักเพราะมันมีปริมาณของน้ำเยอะกว่าครับผมยังไงก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับครับขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ